เหรียญพรหมสี่หน้า หลวงปู่หมุน รุ่นมหาจักรพรรดิตราธิราช ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เหรียญรุ่นนี้สร้างเนื้อทองแดงอย่างเดียว มีทั้งต่อโค้ดและไม่ต่อโค้ด หลวงปู่อธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยว ตลอดไตรมาสปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พิธีมหาจักรพรรดิราช ณ อุโบสถวัดบ้านจาน วันที่ ห้า ธันวามหาราช สั่งปิดประตูหน้าต่าง ปลุกเสกแบบบินเดี่ยว ชักยันต์กลางอากาศ บริกรรมมนต์พระกาฬ เสกเสร็จลั่นวาจาประกาศสิทธิ์ว่า ใครมีวัตถุมงคลของข้าไว้บูชา ถ้าเป็นคนดีมีศีลมีธรรม ทำมาหากินสุจริต ขอให้ร่ำขอให้รวย ให้เจริญยิ่งขึ้นไป มีเงินเต็มห้อง มีทองเต็มไห ถ้าผู้ใดคิดโกงคิดร้าย ว่าร้ายป้ายสี ผลร้ายนั้นสะท้อนย้อนกลับไป ผู้ใดมีของข้าแล้วเอาไปจี้ไปปล้น คดโกงคนอื่น ทำอาชีพทุจริตค้ายาเสพติด เอาไปใช้ในทางไม่ดี ขอให้ฉิบหาย วัตถุมงคลรุ่นมหาจักรพรรดิตราธิราช จัดสร้างณอุโบสถวัดบ้านจาน เมื่อวันที่ ห้า ธันวามหาราช เนื่องในดิถีวาระที่หลวงปู่หมุน มีอายุพรรษาครบ หนึ่งร้อยแปด ปีบริบูรณ์ เพื่อเป็นที่ระลึกเฉลิมฉลองอายุพรรษา และนำรายได้ไปสร้างกำแพงแก้ว รอบอุโบสถและศาลา สำหรับเลขมงคล หนึ่งร้อยแปด นี้ ในทางพระพุทธศาสนา หมายเอาบทพระพุทธคุณ ห้าสิบหก คาถา พระธรรมคุณ สามสิบแปด คาถา พระสังฆคุณ สิบสี่ คาถา รวมเป็น หนึ่งร้อยแปด คาถา ดังนั้นเลขมงคล หนึ่งร้อยแปด จึงถือว่าเป็นเลขมหามงคลทรงคุณอันประเสริฐ อีกในหนึ่ง เลขมงคล หนึ่งร้อยแปด หมายถึงบุญฤทธิ์ของมหาบุรุษที่ทรงอานุภาพบรรลุถึงสมบัติมหาจักรพรรดิ หนึ่งร้อยแปด พระองค์ บุคคลที่จะบรรลุถึงสมบัติมหาจักรพรรดิที่แท้จริง นั่นก็คือ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระมหาสาวกเท่านั้น พระเหตุแห่งท่านบริบูรณ์ด้วยอริยทรัพย์และโลกิยทรัพย์ โดยสมมุติพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ล่วงมาแล้ว ยี่สิบแปด พระองค์ และพระอสีติมหาสาวก แปดสิบ องค์ รวมเป็น หนึ่งร้อยแปด องค์ ส่วนอีกในหนึ่ง รูปมงคล หนึ่งร้อยแปด คือรายลักษณ์ที่ปรากฏในรอยฝ่าพระพุทธบาทขององค์พระบรมศาสดา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ปรากฏเป็นภาพพรหม เป็นภาพสัตว์ต่างๆ ที่แสดงถึงพระชาติต่างๆในอดีตที่พระพุทธองค์บำเพ็ญบารมีมา เป็นภาพสถานที่ต่างๆ ที่แสดงถึงสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงบำเพ็ญและเสด็จดำเนินประทับมาโดยลำดับ และปรากฏเป็นภาพเครื่องราชกุฏภัณฑ์ วิมานปราง ปราสาททั้งหลาย รวมทั้งหมดเป็นรูปมหามงคล หนึ่งร้อยแปด ประการ ดังนั้นความเกี่ยวเนื่องด้วยผลแห่งบารมีธรรมนี้ หลวงปู่หมุนจึงให้ตั้งชื่อวัตถุมงคลนี้ว่า มหาจักรพรรดิตราธิราช โดยมอบหมายให้คุณอำนวยเขียวอ่อน เป็นเหลนผู้ดูแลปรนนิบัติรับใช้ใกล้ชิด ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลการก่อสร้างถาวรวัตถุต่างๆ จัดสร้างวัตถุมงคลขึ้น เพื่อหารายได้ไปจัดสร้างสาธารณกุศลสืบต่อไป เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่หลวงปู่ท่านจะละสังขาร เป็นเหรียญรุ่นเดียวของท่านที่มีพระพรหมในตัวพุทธคุณเมตตาชั้นสูง พลิกหนุนชะตาชีวิตไม่ให้ตกต่ำ ดีครอบจักรวาล เป็นเหรียญแห่งประสบการณ์มากมาย หรือเรียกติดปากกันว่า เหรียญหลอมไม่ละลาย ปลุกเสกเจ็ดเดือน พิธีจักรพรรดิตราธิราชปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พิธีสุดท้ายหลวงปู่เสกแบบทิ้งทวน เพื่อฝากไว้ในแผ่นดิน สืบสานตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาเสน่ห์เมตตามหานิยม ชั้นสูงโบราณ บูชาทุกวันทำให้เกิดโชคลาภนานับประการ มีความสุขสมบูรณ์ เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้น พิธีมหาจักรพรรดิตราธิราช ณ อุโบสถวัดบ้านจาน วันที่ ห้า ธันวามหาราช หลวงปู่สั่งปิดประตูหน้าต่างปลุกเสกแบบบินเดี่ยว เสกเสร็จพูดประกาศสิทธิ์ว่า ใครมีวัตถุมงคลรุ่นนี้ของข้าไว้บูชา ถ้าเป็นคนดีมีศีลมีธรรม ทำมาหากินสุจริต ขอให้ร่ำขอให้รวย ให้เจริญยิ่งขึ้นไป มีเงินเต็มห้อง มีทองเต็มไห เจริญในลาภยศสรรเสริญไม่รู้ขาด ถ้าผู้ใดคิดคดคิดร้าย ผลร้ายนั้นสะท้อนย้อนกลับไป ประสบการณ์ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากลูกศิษย์หลวงปู่ทุกท่าน เจ้าพิธีสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้ว นำเหรียญมหาพรหมรุ่นนี้จำนวนหนึ่ง ไปใส่เบ้าหลอมเพื่อเป็นชนวนเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ พอได้ใส่ไปในเบ้า เกิดสิ่งมหัศจรรย์เป็นอย่างมาก เพราะเหรียญมหาพรหมทั้งหมดไม่ยอมหลอมละลาย ทั้งๆที่อุณหภูมิความร้อนสูงมากๆ ไม่ว่าจะใส่ชนวนอะไรก็ละลายเป็นจุนหมด แต่เหรียญมหาพรหมไม่ยอมละลาย ทำให้ทุกคนที่อยู่ในที่ตรงนั้นตกใจมาก สักพักดูท่าทีแล้ว เหรียญไม่มีทีท่าว่าจะหลอมละลายได้ เจ้าพิธีจึงสั่งให้ตักเหรียญทั้งหมดขึ้นมา แล้วก็ทำการขอขมาหลวงปู่ตรงนั้นทันที ทหารสามจังหวัดชายแดนประเทศไทย พกติดตัวกันมาก ปลอดภัยแคล้วคลาดกันทุกคน เหรียญมหาพรหมนี้เพียงอย่างเดียว ที่ถูกบรรจุไว้ใต้ฐานพระบูชาหลวงปู่หมุน รุ่นมหาจักรพรรดิ ตามประกาศสิทธิ์ของหลวงปู่ แสดงให้เห็นว่า เหรียญมหาพรหมสี่หน้า มีพุทธคุณด้านเมตตา มหานิยม ส่งเสริมดวงชะตาชีวิตให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีความสมบูรณ์พูนสุข ทำให้เกิดโชคลาภลานับประการ และเป็นภัยรีพินาศ